ร่วมร่วมสนุกกันได้ครับว่าวันนี้เพนกวิน จะได้อึบหรือไม่ได้อึบ กดหนึ่ง
น็อกไม่น็อกครับ
ได้อึบ กดสองไม่ได้อึบ
ตัดกระทู้นี้ยาวแน่
ตอบถูกครับหนึ่งท่านแรกครับรับไปเลยครับ pocket money หนึ่งบาทโอ
โอ้โห้
ย
ตัวทุย
เป็นรางวัลที่เรา
เอาเอาเอาเกียร์เกียร์เกียร์ตั้งครับควยตั้งเกียร์ตั้ง ควยตั้งได้ครับเกียร์ห้ามตั้งฮะ
ใกล้ ใกล้จะมาถึงแล้วครับจุดมุ่งหมายแล้วครับ
เอาเปิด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 เอาละครับแล้วครับ
โอ้โหครับ
ทีมงาน เค โอ ต้องพยายามครับเอาฟุตบอลที่ไหนเอาครับใกล้นะครับนะครับ
เราหาความสุขให้ชาว เค โอ ทุกคนนะครับ
เอาละครับนะครับดูบรรยากาศข้างหน้านะครับ จะมีแมงดายืน
โอ้ใกล้ถึงนะครับ
มีแมงดายืนถือธงอยู่สองตัวนะครับที่เหลือ
ครับผมร้านที่เรากำลังจะไปนะครับก็คือชื่อร้าน
น้องแพรว
น้องแพรว
อ้าวอ้าวถึงแล้วครับ
ตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับเราต้องขอจบก่อนครับอาจจะ
บางลี จบก่อนครับเดี๋ยวทาง
เดี๋ยวยังไงเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ
ทีมงานไม่ สามารถได้เห็นใบหน้าได้เป็นจรรยาบรรณนะครับ
ครับผมเพราะใบหน้าเพนกวินอุบาทเกินรับไหวครับ
ความเงียบไม่เคยปราณีใครครับ
สวัสดีครับ